สบายดีทั้งลาวสวัสดีทั้งไทยสุขุสุคนทุกหม่องทุกบอนพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงกับอีกสองนาทีพี่น้องมื้อนี้ก็วันคานวันที่ห้านะพี่น้องเนาะ อันเมื่อวานนี่นะ เมื่อวานนี่นาตาลีว่าบอก เอฟ ซี ว่า เดี๋ยวถ้ารอรุ่นปั้นข้าวเบิ่งเบิ่งรอรุ่นอันเบิ่งรุ่น รอรุ่นปั้นข้าวน้ำกันว่าซั่นซะพี่น้อง พอบ่ได้ปั้นซ้ำ <coughs> หลุดมันมาสู่อัน หลุดมาเด็ก อ่าสองทุ่มจะฮอดพี่น้องฮอดบ่อนปั้นมันมืดก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง ก็เลยว่าอันนาตาลีก็รอ รออันรอรถปั้นข้าวนะ นั่งท่าตั้งแต่ตั้งแต่สามโมงเฮาอั่น มัดแล้วเฮาก็มานั่งท่ารถปั้นข้าว ผู้ทางต่อหน้าเฮาพุ่นล่ะพู้น นั่งท่ารถปั้นข้าวปัดมาผับกายพี่น้องกายบนเฮาอันเฮาอันกายเฮาไปปั้นผู้ใหม่พู้น นาตาลีลงงอกเลย เพราะว่า เฮาไปโรงเรียน เพราะว่าเฮาน่ะรอวานสิถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งหั้นเด้ว่ากองข้าวเฮามันบักใหญ่พี่น้อง ว่าสิถ่ายให้เบิ่งเฮาลงอันเฮาลงคลิปเป็นตัวก่อนนะบ่ตัวอันตัวคลิปมัดข้าวนะว่า รอเบิ่งนำกันว่าสิได้หลายส่ำใดหั้นนะจะให้เบิ่งต้นปั้นตอนนั้นเฮาโยนขึ้นรถหั้นเด้พี่น้องเพราะว่าจั่งซั้น ปั่นรถปั่นมาอันตอนมาน่ะมาเว้นอยู่ <coughs> ประมาณสี่โมงมาพะเลนกายเฮา เลนกายเฮาผัดบ่ปั่นให้เฮาหั้นนะ นาตาลีละโอ๊ย เบิดอารมณ์เลยหั้นนะว่าซั่นว่าซั่นพี่น้องไปปั่นหน้าใกล้กันนั่นล่ะ บัดนี้เพิ่นงูมาปั่นให้เฮาเพราะว่า ผู้ที่หกโมงเพื่อแล้วก็ผู้ที่สองทุ่มสามทุ่มเพื่อขนเข้าคือเล่าแล้วนั้น ตีสองพี่น้อง เขาก็ได้หลายเติบได้ได้ได้แปดสิบห้าศอกพี่น้อง หางยังบ่แล้วยังหลายอยู่ได้แปดสิบห้าได้แปดสิบห้าศอก เฮาก็ขนขึ้นเล่าน้ำเพราะว่า คันสิปาไว้พยานเขาหลักเนาะพี่น้อง ขนขึ้นเล่าขนขึ้นเงียเป็นศอกเป็นศอก ได้แปดสิบเออได้แปดสิบห้าศอก ตอนนี้เขาสิย่างลงทุ่งลงท่าไปเกี่ยวข้าวคือเก่านั่นละ ปั่นจนดึก หากนาตาลีกัน เมื่อยนะพี่น้องหิวนอนเพราะเท่านั้นปั่นเข่าจนดึก คันสิป้าไว้ค่านี่พยานคนหลักก็ได้ว่าบ่ได้ปะ หูบขึ้นเหล้าขึ้นเงียยามมื้อเช้ายามกลางคืน มึงดูพี่น้องถ้าว่า นาตาลีถ่ายให้เบิ่งตอนนั้นตอนปั่นน่ะคือสิเลิศไปเลิศเลยว่ากองเฟืองบางใหญ่ เพราะว่ากองข้าวก็บักใหญ่ ข้าวก็ตั้งว่าแปดสิบห้าสอบ เนาะพี่น้องเลิศได้มันก็เรียนเป็นแถวอยู่แล้วหากแต่ว่าเพิ่นมามืดเพิ่นมาค่ำ อะไรก็พูดโพงเฮานำมานั่งถ่าในหนทางนี่นะนั่งถ่านั่นแหละนั่งถ่ารถเมื่อวานนี่นะพากัน ญาติพี่น้องนั่งถ่าหลายคนเติมได้นั่งถ่าว่าสิรอลุ้นกันว่าได้จักสอบจักสอบแล้วเพราะว่าปีนี้ก็ดีใจแน่ได้ข่าวลายนะพี่น้อง รอลุ้นกัน มารถปั่นเพราะว่ากาย กายไปปั่นหน้าทุ่งใกล้กันนั่นล่ะ นาตาลีก็โอ้ยก็มาคองว่า มาไวแน่อยากถ่ายคลิปเด้ อยากถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งพอเฮาได้เว้าว่า รอลุ้นนำกันเด้อว่าท่านสาหนะก็บ่เป็นหยังพี่น้องเฮาได้เว้าสู่ฟังกัน ก็ฮู้อยู่เนาะพี่น้องแต่ว่าอยากเห็นอยากให้เห็นตอนปั่นมันจะงามจังม่วนว่าซั่นซะ บรรยากาศคนก็ หลายพี่น้องช่วงปั่นน่ะคนก็หลายได้บรรยากาศเซลๆอยู่ มันก็เป็นตาม่วนเจ้าจับเจ้าจับข่อยโยนเจ้าโยนข่อยจับนะพี่น้องผู้หนึ่งก็ อ่าทั้งสองคนกัน เอาเข่าออกจากก้นโลดโต่งเข่าเด้ สามสี่คนก็โยนเข่าขึ้นรถโยนขึ้นโยนขึ้น กองเพื่องบักใหญ่พี่น้อง โอ้ยหมดงามครบเอ๊ะเอาแต่ว่า ปีนี้ก็มาแน่พี่น้องก็ดีใจเห็นหน้าพากันเห็นหน้ากับ น้องสาวกับ น้องชาย สองสามคนแม่นำ จนพ่อน่ะบ่อยู่เพิ่นไปแล้ว ก็ ก็คือว่าสิมานอยู่เด้พี่น้องปีเฮายังเกี่ยวบ่เบิดได้ยังอยู่ครึ่งหนึ่งพี่น้อง ปีกายนี่บ่ได้มานี่ปีกายนี่ได้เจ็ด เจ็ดสิบสอบ ปีนี้มานกว่าเก่าพี่น้อง ลูกกองเพืองน่ะบักใหญ่ บ่มานสิบ่อยู่ไส มานคักมานแน่เด้ปีนี้พี่น้อง ยังอยู่ครึ่งหนึ่งเด้อผู้ผู้ผู้ ผู้ แม่นเบิด มีแต่หน้าไร่ใหญ่ๆพี่น้อง ก็สิได้หลายอยู่ ถ้ารุ่นก็ดีเนาะพี่น้องว่าสิได้ส่ำใดถ้าว่ารถปั่นมาแต่เว้นก็สิได้เห็นอีกเทื่อนี้ก็ได้ งวดหน้าพู้นแหละประมาณ อีกสองอาทิตย์เนาะพี่น้องสองอาทิตย์ ไม่ แม่นบ่สองอาทิตย์ สองอาทิตย์ปลายนี่แหละเพราะว่าข้าวในพายยังบ่สุกเป็นข้าวกอคอ อันนี้ก็บาปก็บ่นางพี่น้องไทยดูไทยดูสงสาร มาถ่ายกองเฟืองห้างให้เบิ่งเพราะว่ามันบ่ทันตุเขาปั่นเนาะพี่น้อง บ่แม่นว่าบ่ทัน เขามามืดแล้วถ่ายบ่ได้นะพี่น้อง แล้วก็มาเว้าให้ฟังว่าได้ แปดสิบห้าสอบพี่น้องเขานะ ร้อยหนึ่งเขาก็ถอด ถอดหกสอบ แต่ยังบ่ฮอดร้อยเขาก็ยังบ่ได้เอาพี่น้อง ถ้าถ้ามาฮอดร้อยก่อน เฮาก็สิได้อยู่ติปีนี้เพราะว่าเขาก็งามอยู่พี่น้อง งามหลายอยู่ได้ แต่แม่นเบิ่งตอนปั้นบรรยากาศคักพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้คนคนหลายเด้ เซลๆอยู่เจ้าปั้นข่อยปั้นเจ้าโยนข่อยโยนเจ้าเว้าข่อยว่าหัวเซลๆเสียงเว้าเสียงจาพี่น้องม่วนอยู่โอ้ยนางคิดนาตาลีเสียใจขนาดเลยเฮาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง มื้อนี้บรรยากาศก็งามยามมื้อเช้าพี่น้องครึมๆฝนบ้านใดบ้านหนึ่งครึมๆแบบว่า ท้องฟ้าก็ลายคือเห็ดสิออกพี่น้องประมาณทางขั้นเนาะลายเป็นลายเป็นจุ่มเป็นจุ่มเป็นจุ่มพี่น้องคันว่าตามภาษาบ้านเราก็ว่าลายเห็ดปวก ลายเห็ดบดเนาะพี่น้องเนาะ คันนั้นคันเลยจากช่วงนี้ไปก็ อ่าช่วงที่ว่าปีใหม่นะเพิ่นก็เว้าว่าท้องฟ้าลายจังซี่ปลาแม่น้ำโขงสิขึ้นปลาแม่น้ำของสิขึ้นว่าซั่นซะพี่น้องเนาะ ตามมัน อ่าบ้านนอกเฮาเว้ากัน เมื่อยเด้พี่น้องเว้าไว เว้าไวแล้วเมื่อย ก็สิพาพี่น้องย่างลงไปเกี่ยวข้าวยายจิกลงก่อนแล้ว ไร่ใหญ่แต่บ้านนี่ถ้ายังบ่แล้วอยู่ได้ อันนี้ก็มานมานเขาได้นี่แหละเกี่ยวบ่ไปบ่มาพี่น้อง อันไร่นี่นั่นไร่ตัวเฮาเว้าอยู่อยู่นี่นั่น เก้าคนมัดก็บ่ไปบ่มาพอดี อันพอดีหกโมงครึ่งจากแล้วไร่นี่พี่น้อง จะว่ามาได้อันแปดสิบห้าสอบกับส่วนผู้ใด ส่วนทั้งพุ่นแหละมารวมกัน เพราะว่าปีนี้เฮาดำเด้เฮาดำแบบคือพ่อเฮาพาดำได้เพิ่นมานพี่น้องได้อยู่ได้ ยังหลายพู้ ยังบ่ได้เกี่ยวยังหลาย อยู่ภายก็ประมาณคือทางเว้าแหละประมาณทิศกว่าๆทิศปลายจังก็สิ ได้เกี่ยวเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็รวบรวมกัน สิลุ้นกันว่าสิได้หลายส่ำเก่าบ่ สิได้หลายคืออัน ตัวเฮาปั้นบ่ประมาณจั่งซั้นหั้นนะ นี่นะสิลงให้นี่แหละ ไปละค่ะพี่น้องขอบคุณคุณหลายๆทุกผู้ทุกคนทางลาวทางไทยพี่น้องที่ติดตามที่นาง ที่ติดตามนาตาลีมาแต่ต้นจนจบนำเนาะพี่น้องเนาะในจำนวน หกพัน คนที่ยังบ่ถิ่มบ่ปานาตาลีพี่น้อง ก็ขอบคุณคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อนไปแล้วค่ะคลิปหน้าพบกันใหม่ ลงเกี่ยวข้าวก่อนพี่น้อง พูดแล้วพวก เพิ่นมาเกี่ยวก่อนนะ